สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันศุกร์มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม ข้ามเดือนไปถึงวันที่ 2 เมษายน 2565 นะครับกำลังจะผ่านวันที่ 1 เมษายนซึ่งเป็นวันที่ชาวไทยรอคอยนะครับ รอลุ้นหวยกัน ดูกันนะครับว่าดวงดีของคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร มีลุ้นกับเขาบ้างไหม ลองดูนะครับ โอ้ สัปดาห์นี้นะครับ คนเกิดวันศุกร์นะครับ โชคดีของคุณนะครับ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางนะ การท่องเที่ยวนะครับ ความเกี่ยวข้องกับเรื่องสวยๆงามๆ เรื่องของแฟชั่นทันสมัย เรื่องของเด็กๆนะครับ เรื่องของกระแสใหม่ๆนะครับ อะไรที่มันเป็นเรื่อง Talk of the Town ความใหม่ ความที่อะไรที่คนสนใจกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่วัยรุ่นสนใจอะไรทั้งหลายเนี่ย ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ถ้าเป็นเรื่องงานนะครับ ก็อาจจะหมายถึงงานที่ต้องออกเดินทาง หรืองานที่เกี่ยวข้องกับพวกวัยรุ่น เด็กๆ ความทันสมัย เรื่องสวยๆงามๆนะครับ เรื่องศิลปะนะครับ เรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ความกล้าแสดงออกนะครับ การแบบพร้อมที่จะแบบแสดงออกมั่นใจอะไรเหล่านี้นะครับ จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เรื่องการงานของคนเกิดวันศุกร์นะครับ งั้นมีทีเด็ด มีอะไรที่คุณพร้อมที่จะโชว์ทำเลยนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เฮงมากๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ใครที่กำลังอยากจะท่องเที่ยวเดินทางก็สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดี สัปดาห์หนึ่งของคนเกิดวันศุกร์ที่จะเดินทางนะครับ แล้วก็มีโชค มีลาภเกี่ยวข้องกับจากเด็กๆด้วยนะครับ สัปดาห์นี้ถ้าคุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เป็นเรื่องงานนะ โดยเฉพาะงานสร้างสรรค์งานที่เกี่ยวกับเนี่ยกระแสใหม่ๆ in trend อะไรทั้งหลายนะ แฟชั่นทันสมัยทั้งหลาย ถือว่าดีนะครับ คนเกิดวันศุกร์สามารถทำงานด้านนี้ได้นะครับ ใครที่ทำงานด้านครีเอทีฟงานสร้างสรรค์อะไรต่างๆ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็เรียกว่ายิ่งโดยเฉพาะถ้ามีลูกค้านะหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เกี่ยวข้องกับคนรุ่นใหม่ คนทันสมัยทั้งหลาย ถือว่าดีมากๆนะครับ น่าจะมีโชคเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดคุณรับสมัครพนักงานนะครับ ใหม่ๆเข้ามาก็ถือว่า พนักงานที่เข้ามาในสัปดาห์นี้จะเป็นพนักงานที่นำโชคเป็นพนักงานที่ เรียกว่าดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในองค์กรของคุณนะครับก็สามารถ ซึ่งสังเกตได้ว่าได้เป็นคนที่ขี้แต่งตัวนะแล้วก็ดูสดใสร่าเริงนะครับกล้าพูดกล้าแสดงออกนะครับก็ดูดีก็ สามารถ นำรับเข้ามาได้เลยนะครับหรืออาจจะหมายถึงพนักงานของคุณที่มีอยู่แล้วนะครับลองดูว่าใครที่มีลักษณะหน่วยก้านแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่า ก็อย่าวางใจในทุกๆเรื่องมากจนเกินไปนะครับก็ ใช้งานอะไรเขาก็สั่งงานให้รอบคอบนะครับอย่าปล่อยให้ ทำงานโดยที่ อาจจะมีความประมาทผิดพลาดได้นะครับก็งั้นต้องสั่งการอะไรให้รอบคอบหน่อยนะครับแต่ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าอยู่ในบ้านดวงดีงั้นโดยแนวโน้มก็น่าจะนำโชคดีๆมาให้กับคุณนะครับ บริวารหรือเด็กใหม่นะครับหรืองานที่เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างนี้นะครับงานใหม่ที่เข้ามาในสัปดาห์นี้ถือว่าดีนะคนที่ทำงานอิสระหรือทำงานเป็นลูกจ้างนะครับงานดีๆเหล่านี้กำลังเข้ามาแล้วมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ทำให้คุณมีโชคนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินนะครับก็แนวโน้มน่าจะเป็นการเงินที่มีโชคดีมาจากเด็กๆนะครับงั้นถ้าจะลองเสี่ยงลองอะไรก็ลองดูนะครับถ้าคุณมีบุตรมี หลานนะครับลองให้เด็กบอกเลขหรือให้หยิบให้ก็ลองดูได้นะครับอาจจะโชคดีนะครับฟลุกๆอย่าตั้งใจนะครับ ถ้าซื้อก็ซื้อแบบไม่ตั้งใจนะก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากหรืออย่าไปเก็งเลขอะไรมากมายนะครับ อยากซื้อก็ซื้อเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อาจจะซื้อกับคนที่อายุน้อยๆนะครับเด็กๆนะครับ ที่ อาจจะเป็นพวกแบบพเนจรนะเป็นพวกแบบ พวกหิ้วแผงขายอะไรเงี้ยที่ไม่ได้ตั้งร้านเป็นที่ประจำอะไรเงี้ยนะครับลักษณะแบบนี้อาจจะได้นะครับก็อาจจะมีโชคเข้ามาได้ ลองดูครับลองเสี่ยงดูได้แต่เอาพอหอมปากหอมคอแล้วกันเนาะอย่าไป ลุ่มหลงหรืออะไรกับพวกเรื่องพวกนี้มากจนเกินไปนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับคนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้คนที่ยังโสดอยู่นะครับก็ มีโอกาสนะครับอาจจะเจอใครที่ ลักษณะเป็นคนที่ดู น่ารักดูมีเสน่ห์แล้วก็ขี้แต่งตัวนะช่างพูดช่างจาขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีโอกาสปิ๊งปังหรือแล้วก็มีแนวโน้มจะเป็นคนที่ไปกับคุณได้นะครับก็ลองดูได้ลองคบหาดูกันได้นะครับ ส่วนคนที่ มีคู่อยู่แล้วนะครับสัปดาห์นี้ก็เรียกว่า ก็ อาจจะเหมาะกับการที่แบบพากันไปเที่ยวนะไปพักผ่อนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ถ้าอยากมี plan อยู่แล้วอยากไปเที่ยว ก็เป็นช่วงที่ดีนะครับหรือในบางคู่ก็อาจจะแบบเป็นช่วงที่แบบคิดมานานแล้วอยากจะมีลูกนะครับอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้นะครับมีข่าวดีเกี่ยวกับลูกนะครับเพราะว่าเรื่องเด็กๆเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ดีของคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็แนวโน้มน่าจะแข็งแรงดีนะครับไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับแต่ว่าปีนป่ายหรือขึ้นที่สูงอะไรก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับอาจจะเผลอตกลงมาได้นะครับแต่แนวโน้มเนื่องจากมันเป็นด้านดวงดีก็เลย ค่อนข้างโอเคแหละ แนวโน้มก็น่าจะสุขภาพแข็งแรงดีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วดวงร้ายจริงๆที่คนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังนะครับจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรรู้ไว้ก่อนจะได้หาทางป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับ โอ้สัปดาห์นี้คนเกิดวันศุกร์นะครับจริงๆแล้ว มันอยากให้มันสลับกันเนาะแต่ในเมื่อมันมาอยู่ในสัปดาห์ในด้านที่ร้ายนะครับก็ต้องเตือนไปตามที่ไพ่เตือนขึ้นมานะครับ คนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะครับก็ ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ของคุณหน่อยแล้วกันนะครับ อารมณ์ที่มันแบบว่า แบบขึงขังจริงจังซีเรียสนะครับ ค่อนข้างเด็ดขาดนะครับ ก็ ต้องระวังนะ หรือ การทำอะไรที่มัน เคร่งขรึมจนเกินไปจริงจังจนเกินไปไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่ทำตัวเป็นเด็กๆร่าเริงแจ่มใส เล่นๆสนุกสนานเนี่ยดีกว่านะครับ เพราะบางทีเจ้าหลักการจนเกินไปมันอาจจะทำให้คุณขาดความคิดสร้างสรรค์ที่ลื่นไหลก็ได้นะในเรื่องของการงานนะครับ แล้วก็ระวัง สัปดาห์นี้ คือ บางครั้งคุณก็อาจจะใจดีจนเกินไปนะนอกจากมีพระเดชนั้นก็มีพระคุณด้วยนะครับความใจดีเกินเหตุก็อาจจะไม่ส่งผลดีนะครับ ก็ต้องเตือนตัวเองว่า อย่าไปเผลอใจดีจนเกินไปนะครับแล้วก็อย่าโหดจนเกินเหตุนะมันมี2ด้านที่เข้ามานะครับงั้นก็ แนวโน้มก็ โอกาสที่จะ โดยเฉพาะคนกันเองเนี่ยพวกของคุณเนี่ยที่แบบทำอะไรผิดพลาดแล้วแบบคุณ มาขออ้อนคุณหรือมาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะครับสัปดาห์นี้ก็คุณอาจจะอยากช่วยนะแต่มันขึ้นมาเตือนว่า ก็ช่วยแต่พอสมควรแล้วกันนะครับอย่าช่วยจนตัวเองเดือดร้อนอะไรประมาณนี้เรื่องราวเหล่านี้นะครับ ถ้าเป็นการงานก็อาจจะคุณอาจจะเจองานอะไรที่มันค่อนข้างเป็นงานใหญ่งานยากงานลำบากหน่อยก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย ก็ใช้ความรู้สึกสนุกสนานของคุณความคิดสร้างสรรค์ความ กล้าคิดกล้าแสดงออกของคุณเนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์แล้วกันนะครับอย่าเคร่งขรึมกับมันหรืออย่าเครียดกับมันจนเกินไปนะครับงานที่มันยากก็อาจจะสำเร็จได้ด้วยดีด้วยความสนุกสนานอารมณ์ดีของคุณนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเครียดไปด้วยกับความยากของมันเนี่ย นั่นแหละคุณจะมีปัญหาได้นะครับงั้นก็เตือนกันไว้ก่อน ใช้หลักตรงนี้แล้วกันนะครับในการทำงานยากๆในสัปดาห์นี้นะครับอย่าเครียดแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองก็อาจจะหมายถึงอาจจะมีเรื่องรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะงั้นก็รัดเข็มขัดดีๆหรือวางแผนการใช้จ่ายดีๆนะครับ ได้เงินมาได้อาจจะไม่มากเท่าไรแต่ได้มาจากความคิดสร้างสรรค์ได้มาจากเรื่องเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะเป็นเงินที่มันก็โอเคแหละแต่ว่า ระวังจะจ่ายเยอะจะจ่ายไปกับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับงั้นก็ยึดหลักความจำเป็นนะครับอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็อย่าเพิ่งซื้อเพราะว่ามันแนวโน้มมันจะหมายถึงการใช้ในระดับ ใหญ่ๆทุ่มหนักๆนะครับแต่ถึงเมื่อกี้เตือนแล้วนะครับถ้าจะซื้อเสี่ยงโชคอะไรก็ เอาแต่พอเบาๆนะครับอย่า ไปทุ่มเยอะๆนะครับมันมีปัญหาได้จะเสียหายมาก ให้เตือนแบบนั้นนะครับงั้นถ้าอะไรไม่จำเป็นหรือรัดเข็มขัดได้ก็ดี นะครับใช้จ่ายแต่ที่จำเป็นจริงๆวางแผนการใช้เงินดีๆนะครับสัปดาห์นี้ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะครับ ถ้าเกิดไปเจอใครสำหรับคนที่โสดนะครับแล้วไปเจอคนที่มีลักษณะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยแล้วก็เป็นคนที่ดูจริงจังดูอาจจะดูมาดดีนะมีฐานะมั่นคงนะครับแต่เขาค่อนข้างจะเรียกว่าปากร้ายใจดีนะหรือออกจะดูร้ายๆแรงๆหน่อยนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงไปดีกว่านะครับสัปดาห์นี้ไม่ค่อยเหมาะกับคุณเท่าไรหรือว่าอาจจะไม่ใช่คู่ของคุณที่ดีเท่าไรนะครับเรื่องความรัก ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เตือนให้เป็นสัปดาห์ที่จริงๆน่าจะแนวโน้มดีแต่เตือนว่าอย่าใช้อารมณ์นะครับ ความเกรี้ยวกราดหรือการรู้สึกว่าตัวเองเป็นใหญ่เป็นศูนย์กลาง หรือ ดุดันจนเกินเหตุนะบางครั้งอาจจะพูดคุยกันด้วยอารมณ์แล้วก็ทำให้มีความขัดแย้งได้นะครับ ทำให้บรรยากาศของความรักมันจะแย่ลงนะครับงั้นพยายามใช้ความน่ารักความน่าเอ็นดูความสดใสร่าเริงความขี้เล่น กลับจะช่วยให้บรรยากาศของความรักเนี่ยอบอุ่นมากกว่านะครับ อย่าซีเรียสอย่าจริงจังจนเกินไปนะคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนก็คืออาจจะเป็นเรื่องของสัปดาห์ที่คุณต้องระวังบุคคลที่เป็นลักษณะของผู้ใหญ่ที่โดยมากน่าจะเป็นสตรีนะครับที่เป็นคนที่ดูภายนอกเนี่ย เข้มๆดุๆหน่อยนะครับ ลึกๆท่านใจดีนะครับแต่สัปดาห์นี้อาจจะไม่ใจดีกับคุณเท่าไหร่นะครับเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะครับแต่ถ้าจำเป็นที่ต้องเจอนะครับอาจจะเป็นคุณแม่คุณย่าคุณยาย หรือเป็นเจ้านายของคุณนะครับเป็นลูกค้าของคุณนะครับ ก็พยายาม ระมัดระวังคำพูดของคุณให้ดีๆนะครับอาจจะมีปัญหากับท่านได้นะไม่ส่งผลดีเท่าไหร่นะครับ หรือถ้าใครที่ในบ้านมีผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้หญิงนะครับที่อายุมากๆแล้วนะครับไพ่ก็เตือนว่าดูแลใส่ใจท่านดีๆนะครับอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณต้องระมัดระวังก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นด้านร้ายนะครับก็ต้องเตือนกันไว้ แล้วก็เรื่องของสุขภาพคุณนะครับก็สัปดาห์นี้คนเกิดวันศุกร์นะครับก็ จริงๆแนวโน้มน่าจะแข็งแรงดีอยู่นะครับก็คง ต้องเตือนว่าอาจจะระวังเรื่องของการทำงานที่เคร่งเครียดจนเกินไปก็อาจจะทำให้ มีปัญหาเรื่องความเครียด หรือการนั่งนานๆทำงานเป็นเวลานานจนเกินไปก็อาจจะปวดเมื่อยปวดเอวปวดก้นต้นขาอะไรพวกนี้นะครับมีอาการพวกออฟฟิศซินโดรมได้ก็แนะนำให้ยืดเส้นยืดสายลุกขึ้นมาเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเหล่านี้นะครับสัปดาห์นี้ลองสะเดาะเคราะห์ด้วยการออกไปออกกำลังกายเยอะๆนะครับไปเสียเหงื่อ เยอะๆดีกว่าเสียเงินนะครับหรือดีกว่าเสียเลือดเสียเนื้อนะระวังสุขภาพนะครับก็แต่โดยรวมน่าจะเข้มแข็งแข็งแรงดีแหละนะครับแต่การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัยแล้วก็สุขภาพของคุณก็จะทำให้คุณ โชคดีขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันศุกร์นะครับรับพรดีๆไปจากไพ่นะครับ โอ้โห สัปดาห์นี้ไพ่ขออวยพรให้คนเกิดวันศุกร์นะครับเป็นสัปดาห์ที่ รอดพ้นจากความรู้สึกกังวลความเครียดความ ไม่สบายใจทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็ขอให้คุณมีกำลังใจมีความเข้มแข็งที่พร้อมที่จะเผชิญ กับปัญหาต่างๆที่อาจจะถาโถมเข้ามานะครับแล้วก็พร้อมที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้ลุล่วงนะครับเอาเรื่องโชคดีของคุณเข้ามานะครับความร่าเริงแจ่มใส นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณโชคดีนะครับก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์ทุกท่านโชคดีนะครับ